สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ครับผมเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
เวลาสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครับ
ครับผมสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมสมองมันลืมลืมเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ความจำไม่ดี
ถ้าเป็นแบบว่าสี่ทุ่มสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มจะเป็นรายการอื่นแต่ก็เป็นรายการตลกเหมือนกันใช่แต่ของเราเชิญยิ้มเชิญยิ้มสามทุ่มถึงสามทุ่ม
อ๋อ
สามทุ่มครึ่ง
ครึ่ง
ทาง True Vision หกหก
หกสิบหกแห่งนี้
ครับผม
พี่โป้งเหน่งเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้เหรอ
อ่า
ถ้าไม่ลดกันนะแบบกันเองเลยก็สี่เก้าแล้ว
โอ้โหเนี่ย
นี่เลยหลักสี่ไปแล้วเนี่ย
ครับผมออกบางเขนแล้วฮะ
โอ้โห โอ้ไม่ใช่บางเขนแล้วผมว่าเลยหลักสี่ไปนู่นจะออกนวนครอยู่แล้ว
อย่าออกไปเขตปริมณฑลตอนนี้น้ำปริ่มมาถึงนี่แล้ว
โอ้ก็ขอเป็นกำลังใจฮะช่วยด้วยนะให้
ฮะ
ครับ
น้ำลดเร็วๆนะครับ
ครับ
ครับ
ทางสื่อต่างๆนี่
ไปกันเยอะ
ก็ รวมใจกันไปนะครับไปบริจาคสิ่งของหรือว่าก็เป็นเรือ
เป็นเรือเป็นอาหารแห้งอะไรแล้วแต่แต่พูดง่ายๆเลยน้ำท่วมเนี่ยถ้าจะหายไปได้ก็นอกจากน้ำใจคนไทยเนี่ยเราช่วยกันครับ
นะฮะ ครับ เราต้องช่วย่กันเอาเมื่อกี้ที่ถามว่าพี่โป้งเหน่งอายุเท่าไหร่นะสี่สิบเก้า
ใช สี่สิบเก้า
กำลังจะมีเรื่องมาบอกนิดนึงว่า
เรื่องอะไรครับ
ก็ปีหน้าก็จะบวชให้แม่แล้ว
จะ อะไรนี่ยังไม่ได้บวชมาอีกเหรอ
โกนหัวมายี่สิบกว่าปีแล้วยังไม่ทันบวช
โอ้โห
อ๋อโกนหัวจะบวชทดแทนพระคุณแม่
ครับผม
ดีๆฮะ
ก็เลยลืมบวช
ก็เนี่ยไอ้คำว่านี่ผมกำลังจะบอกเลยว่าคนเรานี่เกิดมาเนี่ยนะฮะมันต้องมีความจำตั้งแต่เด็กจนโต
เอาลืม สำคัญ
ใช่ไหมฮะ
เรื่องนี้
แล้วถ้าเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยเราเคยทำอะไรไว้แต่มันลืมไปแล้วจะทำยังไงให้ความจำเรากลับมา
อ๋อตอนนี้ผมอายุมากแล้วความจำผมไม่ดีเลยเอ๊ะผมเคยยืมเงินนุ้ยไปกี่หมื่นนะผมลืมแล้ว
อ่ะ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเหรอ
หมื่นหนึ่ง
ผมก็จำได้ว่าหมื่นหนึ่งที่ที่จำได้ว่าหมื่นหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
ผมเอาเงินคุณเนี่ยไปซื้อยามากิน
ยาอะไรฮะ
ยากันลืม
อ๋อ ควรจะกันลืมอย่างยิ่งเลยเป็นหนี้เป็นสินเขาต้องจำได้ว่าเรายืมใครไปบ้าง
ใช่ก็เลยไปซื้อยากันลืมมากินเพื่อนส่งมาจากอิตาลี
ดีไหมกินดีไหม
โอ้โหกินนี่เชื่อไหมผมกินไปแค่สี่ห้าวันแรกเนี่ย
อ่า
ความหลังที่ผมเคยผ่านมาประมาณสิบกว่าปีผมจำได้หมด
เพียงว่าจำได้หมดทุกอย่าง
ผมมีลูกคนแรกอายุสิบห้า
ตอนนั้นนะนะ
ครับผมจำได้หมด
กินวันละกี่เม็ด
กินวันละห้าเม็ด
วันนี้กินมาเปล่า
เมื่อเช้านี่กลัวจะจำไม่ได้กินไปสิบเม็ด
โอ้ บำรุงสมองดีเอ้ยยายี่ห้ออะไร
ดีดี
ไม่รู้ลืมไปแล้ว
แล้วมันช่วยอะไรได้ตรงไหนเนี่ยฮะ
สงสัยจะกินเยอะไปฮะ
เออ อย่าไปกินเยอะสิค่อยๆกินอย่าตะบี้ตะบันกินเข้าไปก็เปลืองเงินเพื่อนอีก
ครับ
เออ
แล้วพี่ตีแล้วครับเวลาแบบว่าจะเรียกความจำกลับมาเนี่ยแล้ววิธีการบำรุงสมองเนี่ยทำยังไง
คือผมไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องอะไรมันอยู่ที่ตัวเราสมองเนี่ยเราต้องคิดตลอดเวลาที่มันผ่านมาเราก็พยายามทบทวนตลอดเวลาแล้วเราจะไม่ลืมมัน
ครับ
จริงๆผมจำได้หมดตอนเรียนป สาม เพื่อนของผมมีทั้งหมดสี่สิบสี่คน
สี่สี่คน
จำได้หมดสี่สิบสี่คนเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไรจำได้หมด
ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
จำได้หมดเลย
แล้วฮะ
ครับผม
ยกตัวอย่างได้ไหมชื่อ
ชื่อไอ้ยายติ๋มเชียงใหม่ใหญ่ลำปางเป็นสางพิจิตรไอ้ชิดเมืองจันทร์เป็นเพื่อนต่างจังหวัดทั้งนั้นเลย
โอ้สี่สิบสี่คนจำได้หมดเลย
จำได้หมดเลย
ได้ข่าวว่าพี่ตีเคยอยู่วงดนตรีลูกทุ่ง
โอ้วงเอกพจน์ผมอยู่ตอนประมาณปีสามสิบครับ
โอ้โหสามศูนย์นี่ยังจำได้เหรอเนี่ย
ครับผมมาอยู่กับพี่เด๋อตอนปีสองแปดครับ
โอ้โห
นี่จำได้หมดเลยแล้วนักร้องลูกทุ่งแต่ละคนนี่ถ้าเอ่ยชื่อเพลงมาใครร้องนี่จำได้ไหม
อืม
โอ้ได้หมดเลย
ไก่จ๋านี่ใครร้อง
สายยันสัญญา
โอ้โห
น้ำท่วม
น้ำท่วมนี่สอนคีรีศรีประจวบ
โอ้โห
โอ้โห สามสิบยังแจ๋ว
แหมเมื่อกี้คิดไม่ทันถ้าบอกน้ำท่วมมาใหม่เนี่ยนั้นเนี่ย
น้ำท่วม
น้ำท่วม
เราไปช่วยเขาขนของกัน
ว้า
เพิ่งนึกได้
เอาชื่อนักร้อง
เพลงเพลงเพลง
ชื่อนักร้องน้ำท่วมก็สอนคีรี
อสอนคีรี
ศรีประจวบ
สามสิบยังแจ๋ว
ยอดรักสลักใจ
สุดคลองบางกอกน้อย
สุดของมันชัยชนะบุญโชติ
โอ้โห
สุดยอด
ยิ้มแป้นยิ้มแป้น
ยิ้มแป้น สายันไงฉันรักคนยิ้มแป้น
เพลงเก่าอะใครร้องใครของเก่า
อะไรนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆบางทีมันก็จำไม่ได้แต่ว่าจำได้หมดใช่ไหม
อ้าวได้บอกจำ
จำได้หมด
สุรพลเนี่ยดังหลายเพลงอาจารย์สุรพลเนี่ย
สุรพลดังมากเลยไอ้เพลงสิบสิบหกรูเต็มกลางหลัง
เอ้ยไม่ใช่สิบหกปีแห่งความหลัง
เฮ้ย
อ่าสิบหกปีแห่งความหลัง
ทีนี้
แต่ผมก็ชอบอยู่เพลงหนึ่งพี่
เพลงอะไรเพลงอะไร
ไอ้เพลงอะไรไม่ไม่ลืมของสุรพลเนี่ย
โอ้ยเพลงนี้
ไม่ลืมนี่ดังที่สุดที่วัดทุ่งกระโจมทอง
อ่า
ผมจำได้ปีนั้นพศสองสี่แปดสาม
อ่า
เฮ้ยโอ้โหจำได้
โอ้โห
พวงมาลัยถึงนี่
โอ้โหเต็มคอเลยเหรอ
พวงเดียวคล้องไว้ที่หู แต่ว่าจำเนื้อไม่ได้
เออจำเนื้อไม่ได้พี่ตีจำได้ไหม
โอ้ความจำผมแม่นไม่ต้องห่วงอยากจะฟัง
ร้องร้องให้ฟังหน่อย
ขอดนตรี
อ่า
ไม่ลืม
เนื้อนี่ลืมไปเลย
ลืมเลยจน
เอางี้งี้ผมมีวิธีบำรุงสมอง
อะไรอ่ะ
ง่ายๆมีแค่ห้าวิธีแค่นั้นเองหนึ่งกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการเช่นผักผลไม้ปลาที่มีวิตามินบีมากๆอย่าง
อย่างเช่น
ปลาแซลมอนนะครับปลาทูน่า
อ๋อ
โอ้โห
โอ้นี่ช่วงน้ำท่วมเนี่ยเยอะมากเลย
นี่
ไม่มี
ปลาแซลมอนบ้านเรามี
เออ
มีแต่ปลาช่อนปลาดุก
ข้อที่สอง
สองนี่ก็ออกกำลังกายให้เป็นประจำนะฮะอย่างเช่นวิ่งปั่นจักรยานแล้วก็ว่ายน้ำ
อ๋อ
นะครับสามนอนหลับให้เพียงพอนะครับคุณหลับวันละกี่ชั่วโมง
ว่าแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
เยอะแล้วเยอะ
แปดชั่วโมงนี่ถือว่าน้อยแล้วนะ
เฮ้ยอย่าหลับเกินกว่านั้น
เอา
ทำไมอ่ะ
หลับเกินกว่านั้นสมองจะเสียดิ
อ๋อสักประมาณแปดถึง
เจ็ดถึงแปดชั่วโมง
อืม
โอเค
นะครับสี่ก็คือลดความเครียดอย่าทำให้สมองนี่เครียดนะครับวิธีที่ห้า
ครับ
นั่งสมาธิ
ครับ วิธีที่ห้าก็ฝึกคิดนะฮะแล้วก็ใช้สมองไปด้วยนะครับเช่นอ่านหนังสือแล้วก็เล่นเกมเกมปริศนา
เล่นเกม
อ๋อ
อะไรพวกนี้
ไม่แต่ไอเกมพวกนี้มันช่วยให้เราสมองฝึกฝึกสมองเหมือนกันครับ
ฝึกไงฝึกไง
อักษรไฟอะไรแบบนี้ไฟไป
นะครับ
อ่าไขว้ไขว้
นู่นไฟไปนี่ให้เราคิด
อ่ะวันนี้มาดูตลกกันดีกว่า
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
หนึ่งในสี่เออหนึ่งในห้าวิธีนี้เลยวิธีลดความเครียด
อ๋อก็คือการดูตลก
อ่า ดูตลกกันไป
เออคณะนี้
นี่คนนี้เขาก็ไม่ต้องห่วงแล้วความจำเขาดีเขาหัวหมอเลยล่ะ
ดีมาก อ๋อเขามีฉายาว่า
โอเลี้ยงคน
หัวหมอ
อ่า
อะไรนะฮะ
โอเลี้ยงคนหัวหมอ
อ๋อมีชื่อเต็มๆด้วย
อ้าวยังไงครับ
อ่า
พี่โอเลี้ยงคนหัวหมอ
คนหัวหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับใครตบมือให้เราก็ขอให้มีความสุข
อ่าฮะ
นะครับใครที่ไม่ตบมือให้เราก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆท่านเลยละกัน
อ้าวเฮ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
อะไรอ่ะ ก็คนที่ตบก่อนโอ้เสียดายตายเลยไม่น่าตบให้เลยเนาะ อืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตสักนิดนะครับ
เรื่องอะไรครับ
ขอถามคุณเฉาก๊วยหน่อยครับ
มาถามผมเรื่องอะไรครับ
ผมเห็นคุณดำอย่างเงี้ยผมถามจริงๆคุณ ลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
โอ้โหผมเนี่ยไม่ใช่ครึ่งธรรมดาด้วย
ครึ่งยังไงครับ
ครึ่งควบลูก
โอ้ยไม่ใช่ฟุตบอล
แม่ I speak play
แหมพูดซะเคยชินเลยครึ่งควบลูกเนี่ย
แม่ I speak play
ผมถามว่าแบบลูกครึ่งแบบเชื้อชาติเชื้อชาติเชื้อสายอย่างเงี้ย
อ๋อเชื้อชาตินะ คุณพ่ออยู่อเมริกา
อ๋อคุณพ่ออยู่อเมริกา
yes sir
คุณแม่
คุณแม่อยู่อุบล
แล้วคุณ
อ่าผมเนี่ยอยู่กรุงเทพไง
อ๋ออยู่กรุงเทพ
อ่าฮะ
แล้วแล้วคุณพ่อเป็นชาว
ชาวสหรัฐอเมริกา
ชาวฮัทอเมริกา
ครับ
คุณแม่
คุณแม่อุบล
อ๋อคุณอยู่ คุณอยู่กรุงเทพ
ครับ
ถามจริงคุณพ่อชื่ออะไร
ชื่อมิสเตอร์ลี
คุณพ่อชื่อมิสเตอร์ลีแล้วคุณแม่
บุญโฮม
แล้วตัวคุณ
แสวง
ว้า โอ้ยจริงๆเลยแล้วพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
โอ้ภาษาอังกฤษเนี่ยพูดเฉยๆธรรมดาผมพูดเป็นกรแปลเป็นไทยพร้อมกันได้เลย
จริงเหรอ
อ่ะฮะ
เอาไหนพูดให้ฟังหน่อย
ยังแมว cat mat เสือเสื้อโค้ท
ครับ
เรือบดข้างขาว bat rat หนู
โอ้โห
อืม
คน man แผนที่ map cap ปูพริกหมูคูทิศฟิตป่าหมวก
อ่ะ
hat ม้า hot pot หม้อ
เออ
พี่ครับ
อะไรครับ
พอดในหม้อนะครับ
ครับ
เฮ้ยฮอตนี่มา วัดโธไอเราก็เคิมเออ
พอด
พอดพอด
พอด
อ๋อพอด
เออพอดหม้อด็อกเตอร์หมอไก่คอกด็อกหมางู
อืม
snake egg ไข่อายตาเพนปากกา
อืม
book หนังสือมือ hand แบนน้ำไม้นายสองตัวโดนรถเหยียบไม่ต้องจำ
โอ้ยอย่าไปจำยังไงออกรถมันทับตะแบนแล้ว
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
เสียงไม่ค่อยดีเลย
เอาเอาเสียงเป็นไรอ่ะ
เป็นไร
เสียงแห้ง
เอาเสียงแห้ง
เออ
เสียงแห้งแล้วทำไงดี
เมื่อเช้าลืมรดน้ำ
แล้ว
โอ้ขนาดฝนตกพี่จะลดอีกเหรอ
เสียงแห้ง เออเอา
ไม่ต้อง
เออ
ไม่เอาเก็บไว้ในบ้าน
โอ้ยไม่ต้องรดน้ำเลยไปอ้าปากก็แถวเอ่ออยุธยานะเอาน้ำเข้าปากมั่ง
เสียง เออ
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านนายกอบต
มาจากอยุธยาเลยเหรอ
เอามาจากบ้านผมเลยคนอยุธยา
ไหนไหนไหนขอเชิญเชิญมาหน่อยเชิญมาหน่อย
กราบเรียนเชิญท่านนายกอบตนะครับเชิญหน่อยครับ
นายกนายก
อ่ารอรอครับ
เป็นเกียรติกับรายการเชิญยิ้มเชิญยิ้มของเราฮะ
ครับวันนี้มารายการเชิญยิ้ม สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
คุณหางดำ
แดงแดง
<laughs> นี่ใครนะครับ
ท่านนายกอบตครับ
นายกอบต
องค์การบริหารส่วนตำบล
นี่นะ
ครับ
ขอดูชัดๆได้ไหม
ได้ครับเชิญครับ
โอ้โหไหนไหนขอดูหน่อยครับท่าน ว้าย
ตกใจอะไรครับเฉาก๊วย
ดูลักษณะแล้วไม่ใช่นายกอบตหรอกครับ
เอาแล้วนายกอะไรครับ
เป็นนายกสมาคมคนแคะแปะยิ้ม
ใช่เหรอ
นี่ผมเคยเห็น
เออเออ
เต้นนำหน้าขบวนสิงโต
เออ
เหรอ
ใช่เปล่าพี่
อ่า
เออนั่นน่ะเด็
โอ้โห
ใช่เหรอวะ
คุ้นหน้ามากเลยนี่
เอออ่ะเอออ่ะอ่ะ
แหมวันนี้ได้ตัวได้เจอตัวเป็นๆเลยวันนี้
ตัวจริง
เออเออ เออเออ
โอ้ยน่ารักมากเลย
อ่ะ อ่ะเออเออ อ่ะ นั่นเออ เอา เออ
โอ้โอ้โอ้โห
โอ้ยมีทำปาก